สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูโสภิตขุนรังในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะคะที่เราจะได้เรียนรู้จากเนื้อหาที่เราเรามาเจอกันทางออนไลน์ทาง ทางการเจอกันทางคลิปวิดีโอนะคะสัปดาห์นี้เป็นเนื้อหาสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะคะเรียนเกี่ยวกับมารยาท ของการปฏิบัติมารยาทของความเป็นศาสนิกชนที่ดีตามที่กำหนดนะคะโดยเรื่องที่เราจะเรียนก็คือการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุนะคะการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุนะคะพระภิกษุเนี่ยเราถือว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีศีลนะที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยควรให้ความเคารพอย่างพึงระมัดระวัง ควรปฏิบัติตนอย่างถูกต้องดังนี้นะคะในกรณีต่างๆดังนี้นะคะกรณีที่หนึ่งนะคะการยืนต่อหน้าพระสงฆ์ นะ การยืนต่อหน้าพระสงฆ์เนี่ยให้เรายืนตัวตรงก้มศีรษะเล็กน้อยมือกุมประสานกันไว้ด้านหน้าไม่ควรยืนกอดอก ยืนเอามือไขว้หลังหรือยืนเท้าสะเอวเพราะถือว่าเป็นกิริยาที่ไม่สุภาพ กรณีที่สอง การเดินผ่านพระภิกษุขณะที่ท่านกำลังนั่งอยู่ การเดินผ่านพระภิกษุขณะที่ท่านนั่งอยู่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ให้ให้นั่งลงนะคะครับเมื่อเมื่อเดินเข้าไปใกล้ที่ท่านนั่งเนี่ยนะคะให้เราเนี่ยนั่งคุกเข่าแล้วก็ค่อยๆคลานเมื่อถึงตรงหน้าท่านให้ก้มลงกราบหรือไหว้ตามความเหมาะสม แล้วจึงค่อยๆคลานผ่านไป พอพ้นระยะที่ท่านนั่งอยู่จึงลุกขึ้นยืนและเดินต่อไป กรณีที่สามการเดินสวนกับพระภิกษุ การเดินสวนกับพระภิกษุขณะที่เราเดินอยู่ถ้าเราเห็นพระภิกษุเดินมาและต้องเดินสวนทางกับเราให้เรายืนชิดทางเดินเมื่อท่านเดินผ่านมาถึงตรงหน้าเราให้น้อมตัวลงไหว้จนท่านเดินผ่านไปแล้วจึงค่อยเดินต่อ กรณีที่สี่การเดินตามพระภิกษุ ถ้าเราต้องเดินตามพระภิกษุ ให้เดินอยู่เบื้องหลังท่านโดยเดินเยื้องไปทางด้านซ้ายมือทิ้งระยะห่างประมาณ สองถึงสาม ก้าว ขณะเดินให้สำรวมกิริยาให้เรียบร้อย กรณีที่ห้า การนั่งต่อหน้าพระภิกษุ การนั่งต่อหน้าพระภิกษุ ให้นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ยืดลำตัวตรงเว้นระยะห่างจากท่านพอประมาณ และไม่ควรนั่งบนอาสนะเสมอกับท่าน เวลาสนทนาพูดคุยกับท่านควรประนมมือ ค่ะนี่คือ เนื้อหาหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้จากที่คุณครูอธิบายไปนะคะให้นักเรียนไปเรียนอ่านศึกษาเพิ่มเติมนะคะจากใบงานสัปดาห์ที่สิบเอ็ดที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ รวมไปถึง ให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้นักเรียนไปพร้อมกับใบงานนะคะ เป็นแบบฝึกหัดทั้งหมดสิบข้อนะคะแบบฝึกหัดทั้งหมดสิบข้อนี้จะเป็นช้อยตัวเลือกนะคะกขคงให้นักเรียนอ่านให้ละเอียดนะคะแล้วจึงจะ ตอบนะคะแล้วจึงจะตอบนะคะเลือกคำตอบที่สุดที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะได้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ปฏิบัติตัวให้ห่างจาก สถานการณ์โรคโควิดในช่วงนี้ก็คือเราต้อง ไม่ออกนอกบ้านนะคะพยายามขยันหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และสุดท้ายนะคะขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะด้วยดีเสมอมานะคะขอขอบพระคุณอย่างอย่างสูงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ